พระโยคาวจร ที่รู้จักสติเป็นสติ รู้จักสัมปชัญญะเป็นสัมปชัญญะ รู้จักธรรมวิจัยเป็นธรรมวิจัย ให้เกิดปัญญา และได้สังวร สำรวม ปรับปรุงตนเองอยู่ทุกเมื่อ พระโยคาวจรนั้น ย่อมปรากฏผล เมื่อได้อบรมตน กระทำด้วยดี ภาคเพียรอุตสาหะ ทำให้ถูกแม่นตรง ทำให้เห็นแท้เห็นจริง ยถาภูตญาณย่อมเกิด จะเห็นชัด รู้ชัด ในความจริง ตามความเป็นจริง ไม่ว่าความเป็นกิเลสตัณหาอุปาทาน หรือวิธีการที่เราจะละลดจางคลายและดับซึ่งกิเลสตัณหาอุปาทานนั้นๆ สุดท้ายเราก็จะประสบผลของการละลดจางคลายและดับกิเลส เสร็จแล้วจะมีอาการและอารมณ์ที่ปราศจากกิเลสเป็นเช่นไร ผู้ที่ได้รับรสแห่งสภาพจิตที่ปราศจากกิเลสตัณหาอุปาทานนั้นๆ จะเป็นผู้รู้เอง เห็นเอง มีสภาวะจริงปรากฏ อนัตตาธรรมคือสภาพที่ไม่มีตัวตน ไม่มีสภาพของกิเลสตัณหาอุปาทาน ในขณะนั้นๆ ในการพรากจากกิเลสตัณหาอุปาทานนั้นๆ เป็นสภาพสุญญตาแท้ๆ ผู้รู้เห็นสุญญตา ผู้เห็นอนัตตาที่ปรากฏ ย่อมมีความมั่นใจ มีความศรัทธา เกิดวิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา มีวิมุตติเป็นพลัง ที่จะเสริมหนุนให้เราปฏิบัติสิ่งที่เหลืออยู่ได้สูงขึ้นสูงขึ้น สั่งสมวิมุตติที่ยังไม่สุดสิ้น ให้สุดสิ้นไปได้เป็นที่สุด